สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการ ผ่าร่องนะครับ ผ่าร่องใส่ไกเซฟนกนะครับ ตัวนี้เป็นรางกระจกนะครับ ขั้นแรกก็คือใช้หินเจียผ่านะครับ ผ่าสองข้างนะครับ แล้วก็ใช้สว่านเจาะนะครับ พอเจาะออกแล้ว เราก็ใช้ตะไบแบนนะครับ เนี่ย ค่อยๆตะไบนะครับ ตะไบ ให้ขอบมันเท่ากันนะครับ หลังจากที่เราขีดนะครับ ขีดขนาดนะครับ ขีดช่องนะครับ เราขีดได้ปุ๊บ แล้วก็ตะไบสองข้างนะครับ ให้เท่ากันนะครับ ให้มันใส่ ไกได้นะครับ เนี่ยครับผม จะพอดีเลยนะครับ พอดียัดเลยนะครับ เหลือก็คือเจาะยึดน็อตนะครับ แล้วก็หาวิธียึดน็อต ข้างหน้านะครับ ตัวนี้เป็นรางกระจกนะครับ แล้วก็ เจาะช่อง ใส่ ปีกค้างคาวนะครับ ก็ทำเหมือนกันนะครับขั้นแรกก็ขีดให้มันได้ขนาดของปีกค้างคาวนะครับ แล้วก็ผ่านะครับ พอใช้หินเจียผ่าเสร็จแล้วก็เจาะเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ใช้ตะไบตัวนี้ครับ ตะไบนะครับ เนี่ย เดี๋ยวผมจะยัดให้ดูนะครับ ถ้าเราใช้ตะไบนะครับ มันจะ พอดีเลยนะครับ เราก็ ตะไบไปทีละนิดนะครับ เพื่อให้ มันฟิตนะครับ เพื่อให้ปีกมันฟิตนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะสนิทนะครับ ครับผม เล็กๆน้อยๆเราค่อยเก็บเอานะครับ ค่อยเก็บรายละเอียดเอานะครับ ก็เหลือแค่ ยัดใส่ไม้นะครับ ยัดใส่ไม้แล้วก็เราก็จะเจาะ ยึดปีกค้างคาวนะครับ แล้วก็ฝังเข้าตัวฝักปืนนะครับ ครับขอบคุณที่รับชมนะครับ ถ้ามีอะไร สงสัยนะครับทำไม่ได้ก็ทักมาถามได้นะครับผม ถ้าผม ตอบได้ผมก็จะตอบนะครับ ถ้าผมทำได้นะครับ ครับขอบคุณที่รับชมครับ